สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ Happy Valentine สุขสันต์วันแห่งความรักนะครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณครับ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบ 5 การติดตามผมทุกวันคุณผู้ชมจะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศว่ากำลังกระทำและคุกคามคุณภาพชีวิตของคุณผู้ชมอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มต้นกับการจับตาสภาพอากาศสุดขั้ว 14 กุมภาพันธ์ 2567 วันวาเลนไทน์พบความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับพญาอินทรีประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งที่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนะครับกำลังเจอกับหิมะตกหนักแต่การโดนสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานที่นั่นกลับเป็นเรื่องของความร้อนครับ การเกิดหิมะตกหนักทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาทำให้ชาวอเมริกันจำนวน 13 ล้านคนตั้งแต่นิวยอร์กซิตี้ลงมาถึงนิวอิงแลนด์เจอกับพายุฤดูหนาวที่ชื่อลอเรนซึ่งมีปรากฏการณ์ระดับท้องถิ่นที่เรียกว่า Nor'easter มาปั๊มระบบลมให้พายุลอเรนนั้นมีความรุนแรงครับจนทำให้เกิดหิมะตกหนักในบริเวณดังกล่าวพร้อมกับการมีลมที่พัดด้วยความเร็วเกือบ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกระหน่ำด้วยสภาพอากาศที่สุดขั้วนี้ทำให้แค่ครึ่งวันของเมื่อวานตามเวลาท้องถิ่นหรือเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยหลายจุดไม่ว่าจะเป็นฟาร์มิงตัน คอนเนคติคัตและนิวเจอร์ซีย์มีหิมะตกหนักหนามากกว่า 15 นิ้วหรือเกือบ 40 เซนติเมตรแน่นอนครับผลจากหิมะที่ตกหนักทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกานั้นกระทบกับการฉลองวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักของคนที่นี่ไปเต็มๆครับ การมีหิมะตกหนักที่มหานครนิวยอร์กครั้งนี้หน่วยบริการสภาพอากาศแห่งชาติสหรัฐบอกว่าทำสถิติหิมะตกหนักในรอบ 2 ปีด้วยนะครับ โดยหลังจากที่เที่ยงคืนก่อนวาเลนไทน์ครับพายุฤดูหนาวลอเรนนั้นได้พัดปกคลุมไปทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศทำให้เมฆได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นหิมะอย่างรวดเร็วโดยเพียงไม่ถึง 10 ชั่วโมงหรือไม่ถึงครึ่งวันเนี่ยครับหิมะก็ตกทับถมจนย่านเซ็นทรัลพาร์คนั้นมีหิมะตกสูงถึง 3.2 นิ้วหรือ 8 เซนติเมตรซึ่งเป็นสถิติหิมะที่ตกมากสุดนับตั้งแต่วันที่ 28-29 มกราคมปี 2565 ข้อมูลนี้บอกอะไรกับคุณผู้ชมผมกำลังจะบอกว่าเหตุการณ์หิมะตกหนักสำหรับย่านตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐนั้นถือเป็นภัยธรรมชาติระดับท้องถิ่นที่เกิดขึ้นได้อยู่เสมอครับแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศสุดขั้วก็คือหิมะที่ตกหนักครั้งนี้เป็นหิมะที่มาในช่วงปลายของฤดูหนาวของมหานครนิวยอร์กทั้งที่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงในกลางเดือนกันยายนปีที่แล้วหรือในระยะเวลา 5 เดือนที่ผ่านมามหานครนิวยอร์กเพิ่งมีหิมะตกสะสมวัดได้แค่ 2.3 นิ้วเองซึ่งต่ำกว่าค่าปกติที่ควรจะมีหิมะตกสะสมถึง 16 นิ้วการมีหิมะที่ตกหนักในคืนก่อนวาเลนไทน์นี้จึงเท่ากับว่าชาวเมืองนิวยอร์กต้องรอหิมะในปีนี้ถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับถึงจะมีหิมะที่ตกแบบจับต้องได้ในครั้งนี้ครับ หน่วยงานบริการสภาพอากาศแห่งชาติสหรัฐนะครับบอกว่านี่เรียกว่านิวยอร์กเจอกับภัยแล้งท่ามกลางหิมะครับหรือการขาดหิมะที่ควรจะตกตามฤดูกาลโดยเกิดขึ้นจากการกระทำของความกดอากาศสูงสัญลักษณ์รูปตัว H เนี่ยครับที่ปกคลุมอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกากับความกดอากาศต่ำตัว L เนี่ยครับปกคลุมอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ ซึ่งสภาพอากาศที่ทางตะวันตกของสหรัฐเนี่ยครับกำลังเจอกับปรากฏการณ์เอลนิโยโหมความร้อนให้มากกว่าปกติอยู่ในขณะนี้ครับทำให้ความแตกต่างของอากาศความกดอากาศที่กระทำต่อกันบนพื้นที่ขนาดใหญ่ระดับทวีปของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลายเป็นไปเพิ่มความร้อนให้แก่ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศครับผลก็คือหิมะฝั่งนี้จึงตกได้น้อยกว่าปกติถึงขนาดแม้ย่านเซ็นทรัลพาร์คที่ว่าทำสถิติหิมะตกหนักสุดในรอบ2ปีครั้งนี้นั้นก็ยังถือว่าเป็นสถิติของฤดูหนาวที่อบอุ่นที่สุดเป็นอันดับ4ของช่วงที่อบอุ่นที่สุดของฤดูหนาวนับตั้งแต่มีการบันทึกมาครับ จะสังเกตเห็นว่าเรื่องความร้อนที่ผิดปกติยังคงโดดเด่นและกระทำต่อโลกตามที่ต่างๆไม่หยุดนะครับเช่นเดียวกับเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ประเทศชิลีเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานักวิชาการที่นั่นก็เชื่อมโยงให้เห็นว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นไม่หยุดของโลกคือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดภัยพิบัติครั้งประวัติศาสตร์แก่ชิลีในครั้งนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์ด้านภูมิอากาศจากมหาวิทยาลัยซานดิเอโกบอกว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดไฟป่าครั้งรุนแรงในชิลีเกิดจากอุณหภูมิที่ร้อนผิดปกติอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือ climate change ผนวกกับลมที่มีกำลังแรงครับนี่ก็เพราะทั้งเรื่องของความร้อนและลมแรงในฤดูร้อนถือเป็นเรื่องปกติที่เกิดกับชิลีอยู่แล้วนะครับจากการที่ลมที่ไหลมาจากเทือกเขาแอนดิสปะทะเข้ากับความสูงตามภูมิประเทศต่างๆจนเกิดการยกตัวและบีบอัดเกิดเป็นความร้อนขึ้นมาและนอกเหนือจากคลื่นความร้อนที่นำอุณหภูมิที่แผดเผามาสู่ชิลีชิลียังต้องทนทุกข์ทรมานกับภัยแล้งที่รุนแรงในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาด้วยความแห้งแล้งจึงเป็นอีกตัวการหนึ่งที่เป็นเชื้อเพลิงจุดไฟป่าให้รุนแรงขึ้นสำหรับไฟป่าครั้งใหญ่ที่ชิลีนี้เริ่มจากไฟไหม้จุดเล็กๆ 4 จุดในภูมิภาควาลปาไรโซเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก่อนจะลุกลามจนยากแก่การควบคุมและทำให้มีผู้เสียชีวิตรุนแรงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งนับตั้งแต่ชิลีเจอกับภัยพิบัติแผ่นดินไหวและสึนามิเล่นงานเมื่อปี 2553 ครับ สำหรับ 2 เหตุการณ์ 2 สถานที่ที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่สุดขั้วนั้นที่ผมยกตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมดูทำให้เราต้องระวังผลกระทบเรื่องของความร้อนที่โลกยังคงมีต่อเนื่องอย่างมากเลยนะครับและเมื่อย้อนกลับมาดูที่ตัวเรากรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์ไว้ว่าไทยเราจะเจอกับความร้อนรอเล่นงานในอีก 2 เดือนข้างหน้าด้วยนะครับอุณหภูมิในเดือนมีนาคมและเมษายนครับจะสูงกว่าค่าปกติ 1-1.5 องศาเซลเซียสนะครับส่วนเรื่องของฝนก็จะต่ำกว่าค่าปกติ 30-40% เลยครับภัยจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลยนะครับ เราจะไปอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของความเคลื่อนไหวของตลาดคาร์บอนครับเมื่อสหภาพยุโรปจะเพิ่มความพยายามทางการทูตเพื่อช่วยเหลือประเทศนอกกลุ่มให้เปิดตลาดซื้อขายคาร์บอนให้มากขึ้นโดยหวังว่าจะส่งเสริมการค้าสิทธิการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือที่รู้จักกันในนามว่าคาร์บอนเครดิตระหว่างประเทศให้มากขึ้นครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของหัวหน้าฝ่ายนโยบายสภาพอากาศของสหภาพยุโรปที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับเมื่อวานนี้เพื่อต้องการให้ประเทศนอกกลุ่มสหภาพยุโรปทำโครงการลดคาร์บอนแบบเดียวกับที่ยุโรปทำเพื่อจัดการกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าถือเป็นความคืบหน้าที่มีความน่าสนใจว่าจะขับเคลื่อนให้นานาประเทศเห็นพ้องต้องกันแค่ไหนนะครับเพราะว่าปัจจุบันปัญหาการขับเคลื่อนตลาดคาร์บอนที่ยังไม่กว้างขวางนักก็ยังอยู่บนความแตกต่างระหว่างแผนงานการลดคาร์บอนระหว่างประเทศทั้งในแง่ของราคาคาร์บอนไดออกไซด์การออกแบบหรือกลไกต่างๆของแต่ละภาคส่วนที่เกี่ยวข้องท่ามกลางสถานการณ์ที่สหภาพยุโรปได้ทำให้บางประเทศไม่พอใจด้วยนโยบายที่จะจัดเก็บภาษีคาร์บอนครั้งแรกของโลกสำหรับการนำเข้าสินค้าเหล็กและซีเมนต์ตั้งแต่ปี 2569 ครับ สำหรับระบบการซื้อขายสิทธิการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสหภาพยุโรปหรือ ETS เป็นตลาดคาร์บอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับด้วยมูลค่าการซื้อขายประมาณ 751,000 ล้านยูโรในปีที่แล้วครับ ผมยังคงชี้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราในทุกๆด้านนะครับจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับที่กำลังเป็นตัวกำหนดความอยู่รอดของเศรษฐกิจและสังคมไทยในปัจจุบันเราจึงต้องทำทั้งการปรับวิถีชีวิตใหม่เพื่อรับมือจากปัญหารอบด้านและผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อกอบกู้โลกใบนี้นะครับ สำหรับการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ในวันนี้เราจะไปพูดคุยเรื่องของความรักที่มีต่อธรรมชาติกับหนุ่มฮอตนักอนุรักษ์สัตว์ป่าและธรรมชาติตัวยงหมอล็อตนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ สวัสดีครับหมอล็อต
สวัสดีครับพี่แซคครับ
ขอบคุณที่มาเยือนรายการ
ยินดีมากครับ
วันนี้จะนำความรักเกี่ยวกับสัตว์ป่ามาบอกคุณผู้ชมยังไงครับ
เอาเป็นว่า climate change กับสัตว์ป่า เป็นสัญญาณเตือนการอยู่รอดของมนุษยชาติ
ขนาดนั้น
ที่สุดครับ
เดี๋ยวเราจะเห็นข้อมูลอะไรในนี้
ที่ซ่อนอยู่ซึ่งมันเป็นสัญญาณเตือนเราหลายครั้งแล้ว เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ความสำคัญหรือสนใจกันเรื่องเหล่านั้นเลย
โอ้งั้นนี่คือเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เราชาว Go Green ต้องเรียนรู้กับหมอล็อตในวันนี้นะครับงั้นเดี๋ยวมาเจอกันในช่วงต่อไปครับกับ360องศา Go Green ครับ